JCB ดึงครับ JCB ดึง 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 ขอ ขอ อาจารย์ ขอ อย่าปล่อยมันออกมานะลูกพี่ เกาะไว้ เกาะไว้ ข่อยสิเปลี่ยน ข่อยสิเปลี่ยน เอา ข่อยค้างเธอเลยนะลูกพี่ ฟ้าวๆ เด้อลูกพี่เด้อ ปวดแขนน้อยๆ ข่อยได้แล้วนี่ ดันตอใหญ่ครับพี่น้องผม ใหญ่ก็ใหญ่อีหลี เออเหรอ เอากะปูน้อยมาดึงซอยกันครับพี่น้อง อิ้ว ข่อยอยากบีบ ด่วนๆ เด้ออาจารย์ ด่วนๆ เจ้าอย่าเฮ็ดเด่นเลย ข่อยปวดแขนน้อยๆ ข่อยเลยนี่ ขอพี่นะ ขอปลายมันพี่นะ
คณะกรรมการหมู่บ้านจัด
มันสิขึ้นได้บ่ครับพี่น้อง
เชิญมาครับ
ขอมือข่อย ขอมือข่อย
ไป
เลยลูกพี่ ไปเลย ไปเลยลูกพี่ ไปเลย <laughs> เจ้าเสียขึ้นรถเนี่ยได้บาดนี่ลูกพี่ มันก็ใหญ่เกินอีพ่อเอ้ย